สวัสดีครับอยู่กับช่องชายโอแอน
สวัสดีครับ นายพีครับ วันนี้อยู่กับรายการ OP Review EP 2 ครับ
2แล้วนะครับ EP 2 แล้ว
OP Review EP 2 นะครับ
ใช่
วันนี้ต้องเล่าก่อนว่า ทุกท่านอาจจะเบื่อมุมเดิมๆที่เรานั่งรีวิวในห้องนี้ครับ นี่นั่งรีวิวในห้องนี้เราก็เลยเปลี่ยนมารีวิวข้างนอก หรือว่าแบบนั่งถ่ายข้างนอกบ้าง จะได้ไม่เบื่อเนาะใจโอ
ใช่ครับ
เพราะว่ามันถ่ายหลายคลิปแล้วอะมีแต่
เดี๋ยว
วอลเปเปอร์เดิมๆรูปเสือนั่นนะ
ผู้ชมเบื่อนะครับ
ครับเปลี่ยนมุมบ้าง ก็วันนี้ OP Review EP 2 นะครับ จะมาทำการรีวิวอะไร
รองเท้าที่เราใส่นะครับ
รองเท้าที่ใส่ประจำนะครับ
ที่ เราชอบมากหรือใส่ออกงานแต่วงนะครับ
ใส่ออกงานแต่วง บ่อยๆนะครับบ่อยๆ
ใช่
วันนี้หยิบมากี่คู่
คนละ3คู่นะครับ
คนละ3คู่นะครับ วันนี้
จริงๆมีเยอะกว่านี้แต่ว่าขนมาไม่ได้นะครับ
ที่บ้านมีเป็น10อะแต่ใส่ไม่ได้ละ
ใช่ เละหมดแล้วนะครับ
เอาที่คู่แบบใส่ในแต่วงอะไรเงี้ยมาให้ดูคนละ3คู่ วันนี้รวมกันก็เป็น6คู่นะครับ
ครับ คู่
แล้วก็อย่างอื่นขอโทษก่อนเลยครับขอโทษครับ
ขอโทษ
ขอโทษเสียงรบกวนนะครับ
ใช่
ชายโอแอนนายพีต้องมีเสียงรถยนต์ตลอดนะครับ เพราะว่าถ่ายอยู่ที่นี่ตลอด
เพราะมันอยู่ข้างถนนนะครับ คือร้านผมติดถนนมากเลยครับตอนนี้ แล้วก็มีข้างๆก็เป็นพวกต้นไม้ป่าข้างล่างเต็ม ตอนแรกว่าจะไปถ่ายในป่านะแต่ว่า
มีทุกสิ่งแถวเนี้ย ธรรมชาติรถยนต์มีหมด
ใช่ครับ
ก็เราจะเริ่มคู่ไหนก่อนดี อ่ะผัดกันคนละคู่
ใช่
เริ่มก่อน เริ่มจากของโอก่อนนะ คู่ไหนหยิบยื่นมา
นี่ครับเป็นคู่นี้
นะครับ ให้กล้องดูด้วยครับ
เป็นรองเท้าฟุตซอลนะครับ
รองเท้าฟุตซอลเหรอ
นี่รองเท้าฟุตซอลมันเป็นรองเท้าฟุตซอลนะครับ นี่พื้นจะเป็นแบบนี้ เป็นรุ่นไนกี้ตั้งแต่ตอนแต่ก่อนกำลังฮิตนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ฮิตแล้วนะครับ
นี่ไงหุ้มข้อด้วย
ใช่ อันนี้เป็นหุ้มข้อด้วย
สวยนะครับ สวย
คู่นี้เป็น พี่หนึ่งนครพนมนะครับ พี่หนึ่งนครพนมส่งมาให้นะครับ
ส่งมา
ตั้งแต่ ผมอยู่ประมาณม.6 หรือเปล่ากำลังจะขึ้นม.1 นะครับ
อ๋อเหรออันนี้นานแล้วเหรอ
ใช่นะแล้ว
เออสวยสวย
เราไม่ได้ใส่ เก็บไว้ในตู้ตั้งแต่นู่นเป็นปีแล้วยังไม่ได้ใส่
นี่ ใส่ได้เลยเนี่ย เดี๋ยวส่งมอบเดี๋ยวหลังกล้องนะหายนะ
นี่ครับเป็นรูปไนกี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นของก๊อปนะครับ
ขอบเกิน
ของแท้มันก็จะแพงอ่ะ แต่ยังไงก็ต้องใส่แล้วของก๊อปมันแพงมันสวย
เออมันสวยอะทำไมอะครับ สวยเนาะ
ครับ เดี๋ยวไปดูคู่ของพีกันบ้างนะครับ ว่าเป็นไง
อันนี้รู้ราคาไหมกี่บาท
ในถ้าเช็คดูในพวก Lazada น่าจะคู่ละ1,000 กว่าบาท แต่ถ้าในเพจแบบนี้ก็
อ๋อ
2,000 ขึ้นนะครับ
อ๋อ
รุ่นนี้ก็ 2,000 ขึ้น แต่ Lazada 1,000นะครับ ก็ไม่รู้ว่ามัน ยังไงนะครับ
อันนึงนะครับสำหรับคู่แรกของชายโอนะครับ
ใช่ครับ
โคตรสวยดู นี่ดูใกล้ๆ เอาคู่ไหนดีเนาะ อันนี้เอาคู่นี้ใส่บ่อยมากใส่จนแบบเยินอ่ะอันเนี้ยคู่นี้อ่ะ เห็นไหมคู่
ไนกี้ไนกี้
ไนกี้ก็ไม่ใช่ของจริงครับ มันสวยแหละเราก็มองจากภายลักษณ์ ภายอะไรเรียกอะไรรูปลักษณ์รูปลักษณ์ข้างนอกเนี่ยมันก็สวยแล้วราคามันถูกอ่ะผมไม่ได้เน้นแบบเขาเรียกว่าอะไรเน้นใช้งานอ่ะเอาไปออกจากแต่วงอ่ะจะถ่ายสวยทำไมเนี่ย แข็งแรงนะครับใส่มาหลายงานมาก เดี๋ยวทุกคู่เราจะมีรูปให้ดูนะครับว่าไปใส่ออกงานอะไรบ้างนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะขึ้นให้ดู ดูโคตรสวย คู่ที่ผมนี้น่าจะใส่บ่อยสุดละซื้อมาจนแบบเยินน่ะยังไม่ได้ซักอ่ะคิดเอา
เพื่อนเพื่อนในทีมงานแต่วงนี่ล้อว่าเป็นรองเท้าบูทเลยนะครับ
รองเท้ายักษ์อ่ะเอาง่ายๆว่าผมก็เท้าใหญ่นะครับก็นั่นแหละสไตล์ตามคนอ้วนนะครับ
ใช่ครับ แต่ว่าถ้าพี่บีใส่ก็สวยนะครับ
สวยครับแต่คู่นี้ซื้อประมาณ400 บาทนะครับ
ใช่
ซื้อมาประมาณ400 บาทก็สวยอยู่ครับผมชอบนะมันใส่ทนดีอ่ะ
มันเหมือนรองเท้าพวกรองเท้าบูทที่เขาใส่ทำงานนะครับ
นี่เป็นไงเหมาะกับการทำงานอาจจะเย็นๆเพราะว่าไม่ได้ไปแต่วงไม่มีงาน
ช่วงนี้ไม่มีงานนะครับเพราะว่าโควิด
ติดภาวะ
-19 นะครับ
อ่ะอันนี้ประมาณราคาประมาณ400 บาทนะครับ
ใช่
400 บาทอันไหนต่อสายโออ่ะ
เดี๋ยวมาดูคู่ของผมคู่นี้ที่ผมใส่ประจำตั้งแต่พี่หนึ่งส่งมาให้นะครับเป็นคู่ที่สองที่พี่หนึ่งส่งมาให้
โอ้ คู่ที่สองละ
คือผมใส่ตั้งแต่พี่หนึ่งส่งมาเป็นนี่ครับเป็นรองเท้า ไนกี้นะครับ ก็สวยอยู่นะครับคู่นี้
ดูสิใส่บ่อยไม่บ่อยอ่ะเยินหมดแล้วเนี่ย
ใช่ใส่อันนี้ยังไม่ได้ซักเลยนะครับ
เหมือนกันทุกคู่ไม่ซักทุกคู่บอกเลย
ใช่ครับอันนี้น่าจะเหมือนเป็นของแท้นะเพราะว่า มันยังไงมันดูเหมือนของแท้นะมันก็ทนดีนะครับเนี่ยขนาดผมเอาไปเตะบอลเอาไปเตะอะไรมันก็ยัง
มันก็ทนดีนะครับเนี่ยรูตรงนี้มันก็ทนอยู่นะครับ
อันนี้ผมไปเตะบอลแล้วเตะผมถนัดข้างขวาเตะบอลแล้วทีนี้มันก็เลยขาดแล้วรูโบเลยครับ คู่นี้ก็ราคาอยู่ประมาณที่ ประมาณ 800-900หรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าแบบไปซื้อตามร้านก็น่าจะราคา1,000
900
กว่าบาทนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันขายแพงนะแบบ เอากำไรเข้าตัวตัวเองนะครับ
แต่มันก็ขายถูกอยู่
ก็สวยอยู่นะครับคู่นี้ก็ผมใส่ตั้งแต่พี่หนึ่งส่งมาให้ยันถึงทุกงานนี้นะครับงานล่าสุดเนี่ยผมก็ยังใส่ประจำเลยนะครับ
ใส่สบายเนาะเป็นผ้าแบบผ้านิ่มอ่ะ
ใช่ครับมันใส่สบาย ผ้านิ่มแบบเนี่ยผ้าอย่างบางเลยครับ
อันนี้ซื้อมาอันนี้ไม่ได้ซื้อเขาส่งพี่หนึ่งส่งมาให้
อันนี้พี่หนึ่งนครพนมส่งมาให้นะครับถ้าอยากรู้ว่า พี่หนึ่งคนไหนก็พิมพ์ชื่อเฟซว่าพี่หนึ่งนครพนมนะครับก็จะเจอนะครับ
FCO นะครับ
ใช่ครับเดี๋ยวมาดูคู่ของพี่พีต่อไปเลยนะครับ
นี่ถ้าเกิดโอคู่นี้มาละก็พีคู่นี้เลยละกัน
ใช่ โอ้เหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าต่างกันแค่เชือกสีขาวกับสีดำนะครับ
เหมือนกันเลยนะครับเกือบจะเหมือนกันเลย ครับก็คู่นี้พี่ก็ เหมือนเดิมครับเน้นใช้งานได้มาจากตลาดเป็นไงบอกแล้วไม่
ใช่ ใช่ครับ เราไม่ได้ซื้อแบบว่าเหมือนพวก
แพงๆนะครับผม
แบบว่าคนแบบเราก็ไม่ได้รวยอะไรขนาดนั้นเราก็ซื้อแค่ใช้ออกงานพอใส่ออกงานได้
มือสองด้วยเนี่ยมือสองด้วย
ใช่ครับ
ก็เนี่ยเป็นเชือกสีขาวคล้ายๆของโอเลย
ใช่ครับเหมือนกันเลย
ไม่ซักเหมือนกัน ดำเหมือนกันอันนี้ก็ใส่ได้มาก็ใส่บ่อยเหมือนกันจะมีงานวิ่งที่นครปฐมอ่ะเราใส่กัน3คนมีโอพีพี่กั้งเนี่ย
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูด้วยนี่คู่นี้
พี่กั้งได้รองเท้ามาจาก
FC เหมือนกัน
น้องปังครับตอนแรก
เออใช่
พี่หนึ่งส่งมาให้น้องปังแต่ว่าน้องปังใส่ไม่ได้น้องปังก็เลยมอบให้พี่กั้งตอนนั้นพี่กั้งออกไปรีวิวกับพวกผมพอดีทีนี้ครูหมูบอกว่าเราให้ลองพี่กั้งใส่ทีนี้พี่กั้งใส่ได้แล้วก็ถามปังว่า ปังโยนให้พี่กั้งไหมปังก็บอกโยนก็คือพี่กั้งได้เลย
คือมอบให้แหละมอบให้คู่นี้ครับพีก็ซื้อมาประมาณ300 300-400เหมือนเดิมนะครับไม่แพงบอกแล้วว่าพีเน้นใช้งานจริงๆครับเนี่ย
ครับ ใช่ครับ ใช่
ถึกทนทนต่อไปดูคู่ของโอคู่ต่อไปนะครับคู่ที่5แล้วคู่ที่5แล้วแป๊บเดียวคู่ที่5แล้วไปคู่ไหนโอ
อันนี้เป็นคู่สุดท้ายของผมนะครับก็เป็นคู่สุดท้ายของผมที่จะรีวิวนะครับเป็นคู่นี้เลยนะครับ เป็นรองเท้าสตาร์ทนะครับ
เอาตา
นี่ Adidas นะครับตอนนี้ Adidas เปลี่ยนมาเป็น Adidas แล้วนะครับ
อาดิดาสเหรอเนี่ย นี่ไงอาดิดาสมองไม่เห็นหรอกอยู่ไกล
ใช่ พีก็มี Nike 2 คู่เหมือนกันแต่ว่ามาดูกันว่าพีจะมี Adidas ไหมนะครับแต่ของผมเป็น Adidas นะครับนี่เป็นสตาร์ทนะครับไม่ใช่ รองเท้าพวกแบบนี้นะครับนี่ใส่ออกงานได้เลย
อันนี้เขาเรียกว่ารองเท้าแบบผ้าใบไม่รองเท้าแบบ วิ่งอ่ะรองเท้าเหมือนรองเท้าวิ่งอ่ะแต่อันนี้เป็นรองเท้าอะไร
ใช่ เป็นรองเท้าสตาร์ทมีปุ่มนะครับตรงนี้มีปุ่ม
เอาไปเตะฟุตบอลนะครับเพราะว่าโอ้ก็เล่นดนตรีไปด้วยเตะฟุตบอลไปด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับก็แบ่งเวลานะครับวันไหนว่างๆก็ไปเตะบอลวันไหนมีงานก็ต้องรีบไปซ้อมดนตรีนะครับ
ไม่เหมือนพีนะครับ ไม่ว่างจะว่างอะไรก็อยู่แต่บ้านกินอย่างเดียวนะครับ
ใช่กินแล้วก็นอนนะครับ คู่นี้ก็เหมือนเดิมนะครับพี่หนึ่งอีกแล้วนะครับพี่หนึ่งส่งมาให้ผม 3 คู่แล้วนะครับ
โอ้พี่หนึ่งสามคู่
แต่ว่ามันมีอีกคู่หนึ่งครับที่พี่หนึ่งส่งมาให้ตั้งแต่ตอนแรกๆเลยครับเป็น Adidas เหมือนกันนะครับแต่ว่า ผมไม่ได้เอามารีวิวนะครับเพราะว่ามัน เยอะไปนะครับก็
สามคู่ครับวันนี้
แต่ถ้ารวมกับพี่หนึ่งส่งมาให้ก็ประมาณ4คู่นะครับ
โอ้สี่คู่พี่หนึ่งคนเดียว
ใช่ครับ ใช่ครับคู่นี้ก็ประมาณราคาอยู่ที่ประมาณ 1,000 หรือ 2,000 เนี่ยแหละครับถ้าในเพจนะครับแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าพี่หนึ่งซื้อมากี่บาทนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ส่งรองเท้ามาให้ผม
พันหรือ 2,000
คู่ที่1ยันคู่ที่4เลยนะครับก็ขอบคุณมากครับ
ครับ
มาดูคู่สุดท้ายของพีเลยนะครับ
ขอบคุณ คู่สุดท้าย
นี่
คู่นี้นะครับสีแดงแรงที่สุดอันนี้เพิ่งได้มาใหม่เลยเป็น
ใช่ครับ
Adidas นะครับ Adidas
มี Adidas
ก็น่าจะมือสองนั่นแหละครับ
ใช่
เป็นสีแดงอย่างนี้ครับ
สวยนะครับสวยสวย
สวย อันนี้ซื้อมา200 บาทที่ร้านขายของมือสองเลย
ใช่
แม่ไปดูพวกอะไรวะลำโพงอ่ะแม่ไปดูลำโพงมาเนี่ยแล้วก็ได้คู่นี้มา
ใช่
สวยนะครับ
สวยสวย
สีแดงแรงที่สุดอันนี้
มีรูระบายอากาศด้วยนะครับ
มีรูให้หินเข้าไปตำนะครับถ้าเกิดใส่ลุยน้ำเปียก มันไปถึงข้างในเลยไงมันก็เลยไม่แบบ
มันเหมือนรูระบายความร้อนนะครับ
นะครับใส่สบายนะครับเหมือนแข็งๆแบบนี้แต่ใส่สบายมากเลยทนด้วย
ใช่ครับ พี่พีก็สลับกันใส่3คู่ก็บางทีก็ใส่คู่นี้บางทีก็ใส่ไนกี้
แล้วแต่อารมณ์แล้วแต่อารมณ์
ใช่ครับ
แต่คู่นี้เพิ่งได้มายังใส่ไม่เยอะแต่ก็มีใส่อยู่
ใช่ยังใส่ เนาะ
นะครับคู่นี้นะครับพี่ซื้อมาประมาณ200 บาทนะครับพี่แก้
ได
ซื้อมาเลย ก็ หมดแล้วครับ6คู่ทำไมมันเหมือนแป๊บเดียวเนาะแต่ก็เยอะอยู่นะ6คู่อ่ะ
ใช่ครับ
อันนี้โอก็ยังเหลืออยู่พี่ก็ยังเหลืออยู่นะที่ไม่ได้เอามารีวิวว่า ขนมาไม่หมดนะครับ ก็มีอยู่นะมีอยู่
ที่บ้านกับผมก็มีเยอะอยู่นะแต่ว่าขนมาไม่ได้นะก็แบ่งทยอยมาเอาที่คู่ที่ใส่เยอะที่สุดแล้วกัน
คู่ที่ใส่นี่ก็มารีวิวให้ดูเพราะว่ามีคนขอนะครับมีคนขอรีวิวรองเท้าให้ดูหน่อยก็
ใช่
ครบคู่ไปเลยครับ รีวิวของพีรีวิวของโอด้วย ก็ คลิปนี้ก็น่าจะหมดเท่านี้นะครับ
ครับ
อ๋อก็คลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์
ไล ค์กด
Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับรอติดตามชมนะครับกดติดตามด้วย
ครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ